ครับ สวัสดีครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งนะครับ สถานที่การแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในคืนนี้นะครับ มื้อนี้เล่นอยู่ปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกนะครับ อำเภอบางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกครับ สังเกตง่ายๆ นะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องสิไปเบิ่งนะครับ อยู่เลยบางใหญ่มานะครับ เลยบางใหญ่ซิตี้มานะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วงแหวนตะวันตกนะครับ พี่น้อง พี่น้องมานั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้นะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีต้นทางนะครับ คลองบางไผ่นะครับ แล้วก็ต่อเดินมาก็ได้ครับ นิดเดียว หรือนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาก็ได้นะครับ มาบอกว่ามาปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกนะครับ อันนี้เป็นปากทางเลยนะครับ ถ้าวัดลาดปลาดุกนะครับ เลยเข้าไปด้านในนะครับ ประมาณ 3 กิโลนะครับ แถวนี้เป็นหมู่บ้านหลายนะครับ หมู่บ้านขึ้นเต็มเลยนะครับ แถวนี้นะครับ เป็นวงแหวนตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเดินทางไปทางกรุงเทพฯ ไปทางบางแค ไปทางทะเล ทางชะอำ หัวหิน ออกมาทางนี้นะครับ ส่วนสิกลับมาทางสระบุรีก็มาทางนี้ก็ได้ครับ เป็นวงแหวนตะวันตกนะครับ ไปสระบุรีนะครับ อยู่เขตอำเภอบางบัวทองนะครับ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นสะดวกสบาย นั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้นะครับ สถานที่มื้อนี้นะครับ เป็นลานปูนนะครับ ลานปูนกว้างนะครับ มีตลาดอยู่ด้านข้างนะครับ ห้องน้ำห้องในก็สะดวกสบายนะครับ มื้อนี้สำหรับทีมงานเวทีก็บ่ต้องห่วงนะครับ มื้อนี้เป็นสถานที่ที่โอเคเลยนะครับ คิดว่าเป็นสถานที่ที่โอเคเลยนะครับ เป็นลานกว้างลานปูนนะครับ ตั้งเวทีก็สิง่ายนะครับ บ่ต้องกลัวรถเวทีล่มนะครับ มื้อนี้นะครับ จัดโดยนะครับ จัดโดยกำนันแกะนะครับ กำนันแกะเป็นคนจัดนะครับ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับ เพิ่นก็ได้หาที่นะครับ ตรงนี้นะครับ มื้อนี้ดูท้องฟ้าก็ทรงสิมีเมฆครึ้มๆ อยู่คือกันนะครับ สำหรับท้องฟ้า เพราะว่าช่วงนี้มันมีพายุเข้านะครับ พายุเข้า ส่วนเมื่อคืนเล่นอยู่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ว่าหลังจากนะครับเล่นแล้วนะครับ เต้ยลาเสร็จพอดีนะครับ ฝนตกลงมานะครับ ทำให้มื้อนี้นะครับ รถเวทีนะครับ รถเวทีก็ยังมาบ่ถึงนะครับ เพราะว่าตอนหลังเลิกเล่นเมื่อคืนนี้ครับ เก็บสิ่งเก็บของบ่ได้ เก็บเวทีบ่ได้นะครับ มันลื่นว่าซั่นนะครับ เมื่อคืนนี้เวทีก็เก็บบ่ได้นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เลยให้รถเวทีก็เลยมาช้าแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องทางอำเภอบางบัวทองนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ อำเภอบางบัวทองทางเขตปทุมธานีนะครับ ติดกันนะครับ เขตอำเภอบางใหญ่ บางกรวยนะครับ แถวนี้อยู่ใกล้กันนะครับ บางกรวยนะครับ บางคูรัดนะครับ แถวนี้นะครับ ไปทางบางเลนก็มาได้นะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าสถานที่มื้อนี้นะครับ ถือว่ากำนันแกะนะครับ เพิ่นได้หาสถานที่จัดงานมื้อนี้โอเคเลยทีเดียวนะครับ สำหรับนะครับ ผู้ชายเข้าครัวก็อาจจะเฮ็ดคลิปคอนเทนต์แนวนี้นะครับ แจ้งพี่แจ้งน้องนะครับ ว่ามื้อนี้เวทีเพิ่นไปเล่นไสนะครับ ไปเล่นทางใดแน่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ยังเป็นเขตปริมณฑลอยู่นะครับ เป็นปริมณฑลนะครับ แต่ว่าแถวนี้หมู่บ้านหลายนะครับ แถวอำเภอบางบัวทอง อำเภอบางใหญ่แถวนี้นะครับ หมู่บ้านหลายหลายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นสะดวกสบายสำหรับแดนเซอร์นักร้องทุกคนนะครับ เพราะว่าอยู่ติดตลาดนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดนะครับ ตลาดขายสิ่งขายของนะครับ ขายอาหารการกิน ก็สะดวกสบายนะครับ บ่ต้องย่างไปไกลนะ เดินไปไกลนะครับ กินอยู่นี่เลยนะครับ พี่น้องนะครับ ก็สะดวกสบายหลายนะครับ ทีมรถบัสก็มาถึงบางส่วนนะครับ ได้ยินข่าวว่ามื้อเช้ารถบัสคันหนึ่งมีปัญหาเรื่องลมนะครับ ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม ปั๊มเบรกนะครับ ก็ใช้งานบ่ได้นะครับ มื้อเช้านี้จอดไปคันหนึ่งนะครับ ก็เพิ่นก็เอาไปซ่อมไปแซม เพราะอยู่ใกล้ อยู่กรุงเทพฯ สะดวกสบายครับ ร้านโรงในการซ่อมก็หลายนะครับ สำหรับมื้อนี้เล่นอยู่ซอยลาดปลาดุกนะครับ มื้ออื่นวันที่ 3 นะครับ ก็สิโยกไปทางมีนบุรีนะครับ มื้ออื่นทางมีนบุรีนะครับ เป็นกรุงเทพฯฝั่งตะวันออกนะครับ มื้อนี้อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้ออื่นก็อยู่ฝั่งทางมีนบุรีนะครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับ วันที่ 4 สามแยกไปทางสัตหีบนะครับ ชลบุรีนะครับ วันที่ 4 นะครับ สามแยกเจ หน้าฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ วันที่ 5 นะครับ โยกมาหน้าตรงข้ามบิ๊กซีนวนครนะครับ คลองหลวง ปทุมธานีนะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีนวนครนะครับ วันที่ 5 นะครับ วันที่ 6 โยกไปโค้งคาวาซากิระยองนะครับ วันที่ 6 นะครับ วันที่ 7 กลับมาที่ ตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามซอยอ่อนนุช กลับเข้ามากรุงเทพฯอีกวันที่ 7 นะครับ ส่วนวันที่ 8 นะครับ กลับมาตลาดเสรีนะครับ พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ พี่น้อง เพราะว่าวันที่ 8 พี่น้องก็สิเห็นนะครับ วันที่ 8 เล่นบ่ได้นะครับ ตั้งเวทีเร็วมื้อนั้นนะครับ เวทีเสร็จตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับ อุปกรณ์ยังเรียบร้อยเบิดนะครับ พอตอนสิเริ่มทำการแสดงฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ จนมื้อนั้นบอสโจนะครับ สั่งยกเลิกงานนะครับ ก็เป็นที่เป็นตาน่าเสียดาย เพราะว่ามื้อนั้น FC แฟนคลับแม่ฮักพ่อฮักนะครับ มาให้กำลังใจอีหล่าหลายนะครับ ก่อนสิทำการแสดงฝนตกลงมานะครับ ก็เล่นบ่ได้นะครับ มื้อนั้นอยู่ตลาดเสรี วันที่ 8 ก็กลับมานะครับ กลับมาแก้มือนะครับ หวังว่าวันที่ 8 นี่ฝนสิบ่ตกนะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็มานะครับ ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ หน้าปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกนะครับ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วงแหวนตะวันตกนะครับ พี่น้องทางอำเภอบางบัวทองนะครับ บางใหญ่ บางกรวยนะครับ บางเลนนะครับ แถวนั้นมาได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปดีๆนะครับ จากทางการชัยลำเพลิน Official นะครับ พ่อยุทธนะครับ ลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณคลิปดีๆเพิ่นหลายๆนะครับ สวัสดีครับ